ค่ะวันนี้นะคะเคจะต้มส้มปลาหมอทุ่งนะคะ มะม่วงเบาค่ะ ก็มีนะคะปลาหมอทุ่งค่ะ มะม่วงเบานะคะ ผงนัวหรือผงชูรสน้ำตาลค่ะ น้ำปลาร้าพัชไรเคเอง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ใส่ผักชีฝรั่งนะคะมาต้มกันเลยค่ะ ตั้งหม้อเลยนะคะใส่น้ำลงไปค่ะครึ่งลิตร ตามด้วย ข่า1หัวตะไคร้1ต้นหอม1หัวนะคะพริกชี้ฟ้าแดง10เม็ดค่ะใส่ลงไปเลย มะม่วงเบานะคะใส่ลงไปก่อนได้เลยค่ะ ประมาณ10ลูก ใส่เยอะเกินไม่ได้เดี๋ยวเปรี้ยวเกิน น้ำเดือดแล้วนะคะปลาหมอทุ่งลงเลยค่ะครึ่งกิโลค่ะ ปรุงรสเลยนะคะด้วยน้ำปลาร้าพัชไรเคียเองค่ะ3ช้อนแกง น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะใส่ลงไปเลย เดือดแล้วนะคะสุกแล้วนะคะต่อจากนั้นค่ะผักชีฝรั่งนะคะ 5-6 ใบค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆต้มส้มปลาหมอทุ่งมะม่วงเบาค่ะลองไปต้มกินกันดูนะคะรสชาติกลมกล่อมค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ